มอเตอร์ไซค์
รถเบนซ์
คิดถึง Fizart VLOG
เอ้ย
เฮ้ย วันนี้นะครับเราจะมาทดลองทำโทรศัพท์กระป๋องด้วยเชือกสองแบบ เราสงสัยว่าเชือกแบบไหนมันดีกว่ากัน เชือกที่มันมีขนาดเล็กแข็ง หรือเชือกที่มันใหญ่แล้วก็นุ่ม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าอะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์นะ โอเค แล้วการทดลองครั้งนี้จะเป็นยังไง ไปดู เราจะให้คนนึงเนี่ยอยู่ที่นี่ และอีกคนนึงไปอยู่นู่นประมาณปากซอยได้ แล้วเราก็มาคุยกันว่าฟังรู้เรื่องหรือเปล่า โอเค let's go โอเค เราก็อยู่ได้ตรงนี้นะครับ ผมว่ามันก็หลายร้อยเมตรอยู่นะ ทีนี้ผมจะลองพูดนะ เดี๋ยวผมจะพูดแล้วก็โทรหาปิ๊กว่าปิ๊กได้ยินไหมว่าอะไร ฮัลโหลปิ๊กได้ยินไหม
ได้ยินพี่โคตรชัดเลย
จริงไหมอ่า
จริง
อ่าโอเค เดี๋ยวพี่จะพูดในกระป๋องนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะพูดคำว่าอาบูซาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดว่าอาบูซาร์อาบูซาร์ไหนลองพูดมาสิ What the fuck
มอเตอร์ไซค์
รถเบนซ์ เอาใหม่ ผมว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค เอาใหม่นะ
โทรศัพท์
เอ้ย
อี
อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
พูดอะไรนะ
อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่โอ้ยให้พูดว่าโทรศัพท์อีกรอบนึง
อ่า
อ่ะ ติ๊กพูดนะ โทรทัศน์
เฮ้ย
เฮ้ย ชัดเจน
ได้ยินว่ะ
เออ
คิดถึง Fizart VLOG
เฮ้ย
เฮ้ย เอาว่าผมว่าเอ้ย
เอ้ยโหดว่ะ
ใช้ได้ใช้ได้สุดยอดสุดยอดเอ้ยอีกครั้งดีกว่าอะลองบังฟิตพูดบ้าง
ใช้ได้นะ
อ่า
เฮ้ยเวลาเราแบบไม่มีโทรศัพท์อ่ะเออเวลาไปที่แบบไกลๆอ่ะแบบแบตหมดเลย
มารับคุณ
โอเคสรุปว่า
เฮ้ยใช้ได้
ใช้ได้นะเอ้ยประมาณกี่เมตรครับบังฟิตว่า
สามร้อย
สามสี่ร้อยเมตรเนาะเออไกลไกลอยู่โอเคใช้ได้ใช้ได้ทีนี้นะครับเราจะลองแบบที่มีสายเนี่ยเกี่ยวกับเสาบ้างเกี่ยวกับกำแพงบ้างอยากว่าได้ยินเสียงชัดหรือเปล่า
อ่า อ่า
อ่ะโอเค ตอนนี้นะครับปิ๊กก็อยู่ในสตูนะ ส่วนผมอยู่ข้างนอก แล้วก็เอาสายเนี่ยมาเกี่ยวกับเสาบ้างกับอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ย การเดินทางของเสียงเราก็จะไม่เป็นเส้นตรงแล้วนะ ตามทฤษฎีเนี่ย เสียงมันจะสั่นใช่ปะเดินทางไปตามสาย แล้วทีนี้พอมันมีสิ่งกีดขวางเนี่ย การสั่นของเสียงก็จะค่อยๆลดลงนะครับ ทีนี้ตามทฤษฎีแล้วมันไม่น่าจะได้ยิน แต่ว่าอ่ะ มาลองปฏิบัติดูว่า จะได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองนะครับ ฮัลโหลปิ๊ก
เงียบกันเลย หลับปะเนี่ย
ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล
ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ งั้นผมก็สรุปได้ว่าถ้ามันมีอะไรมากีดขวางเนี่ย มันจะไม่ได้ยินแน่นอน โอเค ตอนนี้นะครับผมให้ปิ๊กเนี่ยสาวเชือกนะ เพื่อที่จะได้เอามาใส่ในรูนี่ต่อ รอบนี้เนี่ยน่าจะยาวไปถึงหน้าปากซอย
ใช่ยาวยาวเลย ยาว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 ก็ก็ก็ยาวอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาเทียบกันละ แต่ผมว่าเราพอแค่นี้ก่อนก็ได้ มันน่าจะยาวเกินไปละ เอาละแล้วทีนี้นะครับ เราก็จะ ทำเหมือนเดิม นั่งมอไซค์ไปนู่น แล้วก็คุยกับบิ๊ก อ่ะโอเค let's go ตอนนี้ผมอยู่ไกลมากนะครับทุกคน นี่ดู อ่ะทีนี้จะลองพูดนะ ฮัลโหลฟิได้ยินไหม ปิ๊กไหนลองพูดมาสิ
ฮัลโหลครับฮัลโหลได้ยินเปล่า
เอ้ย ได้ยินนะ แต่ว่า ผมไม่ได้ฟังก็เลยไม่ได้ยินว่ามันพูดว่าอะไร ปิ๊กกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
เอ้ย กินแล้วครับผม เฮ้ย ได้ยินนะ แต่ว่ามันมันไม่ได้ชัดเหมือนเชือกเมื่อกี้อ่ะ อาจจะด้วยความที่ว่ามันไม่ตึงเหมือนเหมือนเชือกก่อน แล้วก็ มันไม่แข็ง อีกอย่างหนึ่งมันก็ไกลกว่าเก่าเยอะมากนะครับ เนี่ยผมคิดว่าประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรได้มั้ง โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปคลิปหน้าสตูกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทดลองใช้โทรศัพท์กระป๋องนะ ด้วยเชือกสองแบบ แบบแรกเป็นแบบ
เส้นคล้ายๆเส้นเอ็น
เส้นเล็กๆ ส่วนอีกแบบนึงก็คือแบบนี้ ก็สรุปได้ว่า เชือกแบบเกาะแบบแรกเนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ปัจจัยหลักๆผมว่าเชือกอันแรกเนี่ยมันแข็งแล้วก็มันบามันเบากว่านะครับ ก็เลยทำให้เชือกมันตึง ทำให้เวลาส่งเสียงเนี่ยมันได้ยินชัดเจน นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับสนุกไหมเอ่ย ถ้าใครคิดว่าเชือกเนี่ยมันต้องเป็นแบบอื่น มันต้องพูดอย่างนี้เสียงถึงจะดังอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้พวกเราทดลองอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย